MK สดใหม่ อาหาร MK สวรรค์รำไร MK สดใหม่ MK ใส่หมด MK สดใหม่
ไปไหนครับเจ๊
เดี๋ยวก่อนค่ะ
ทำอะไรมันต้องมาเวียนเทียนหรอกเจ๊
ยางก็แบนล้อก็หมดสภาพ น้ำมันเครื่องก็ขาด น้ำมันเบรกก็พร่อง อ้าปาก
ยุ่งอะไรเจ๊
ยื่นแขนมา ความดันก็ขึ้นสูง แถมมีไข้อีกต่างหาก อย่างเงี้ยต้องไปนอนโรงพยาบาลนะคะจำไว้นะคะรถพร้อมคนพร้อมถึงออกขับ
โปรดช่วยกันนะครับ เพื่อความปลอดภัยของพวกเราทุกคน
โดยกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบก
คุณไม่ผิด ผมไม่ผิด คุณไม่ผิด ผมไม่ผิด คุณไม่ผิด คุณไม่ผิด ผมไม่ผิด และใครผิด ใช้น้ำมันอะไรอ่ะ น้ำมันแก๊สโซฮอล์น้ำมันแก๊สโซฮอล์แหละผิด
อะไร ไม่เกี่ยวกับน้ำมันแก๊สโซฮอล์เลย
เมื่อมีอาการแน่นท้อง ท้องเฟ้อ อีโนช่วยลดกรดเกินในกระเพาะอาหาร อีโนคลายกรดลดแน่นเฟ้อ
เรื่องใหญ่แค่ไหนทำไมถอยไม่มีเรื่องไหนที่ใหญ่เกินใจ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินรอ
โอ้ตายตายตายดูโอวัลตินนั่นแส
โอ้มีนมโคแล้วยังมีอย่างอื่นอีกด้วยเหรอ
ก็มองไง
โอวัลติน UHT มีทั้งนมโค และมอลต์ที่ได้จากข้าวบาเล่ เลือกอร่อยกับสูตรดั้งเดิมแคลเซียมสูง หรือสูตรใหม่หวานน้อยไขมันต่ำ
โอ้มีสองสูตรอีกอุ้ยนายแท้มากโม
โอวัลติน UHT สิ่งดีๆ เพื่อชีวิตสดใสแข็งแรง
สกอตรังนกแท้
ถึงอยู่กลางแดดอย่างนี้ก็มั่นใจค่ะ
ใหม่ Garnier UV Protect SPF 50 ปกป้องผิวจากแสงแดดทุกวัน พร้อม 3 เฉดสีเพื่อสีผิวต่างกัน ดูเนียนใส Garnier UV Protect SPF 50
เพราะเราใส่ใจ
Garnier
MK ใส่หมดMK สดใหม่ อาหาร MK สวรรค์รำไร MK สดใหม่ MK ใส่หมด MK สดใหม่
ขณะที่คุณกำลังนอนหลับ ยังมีสิ่งหนึ่งยังไม่หลับไปกับคุณด้วย
ปัญหารังแคผมร่วงผมบางศีรษะล้าน ปรึกษาศูนย์การแพทย์ธนบุรี 024669955
ตอนซ้ำซาก
เป็นไร เป็นสิว ไม่หายสักที เรื่องเล็ก เล็กเหรอ พี่ดู เป็นแล้วก็กลับมาเป็นอีก Smooth E Baby Face Scrub สครับที่ไม่มีฟอง ช่วยลดสิ่งสกปรกที่อุดตัน สาเหตุหนึ่งของการเกิดสิวซ้ำซาก
พี่อ้อยหายแล้ว พี่ดูนี่นะ
ใหม่สมูทอี
ที่ประกวด Miss Universe ปี 2007
ประสบการณ์ใหม่ๆ ไม่ออกไปหา ไม่มีทางเจอ ช้างดราฟ
หากพูดไปไม่มีใครฟัง
จะตายเลยอย่างนี้จะได้ยินไหม ได้ยินหรือเปล่าบอกว่าเราไม่สบาย
คุยกับ Prudential ดีกว่าครับ Prudential ประกันชีวิต